ฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเด่นเจริญยนต์นะครับ วันนี้มีรถไถนาเดินตามนะครับ เป็นเครื่องยนต์คูโบต้า RT เก้าสิบ นะครับ พร้อมสาลี่ลากพ่วงนะครับล้อยางยางแท้นะครับผม โครงลิงลมสายฟ้าครับผม พร้อมล้อเหล็กอุปกรณ์คาดและผานนะครับ พร้อมใช้งาน RT เก้าสิบ นะครับ เครื่องเดิมนะครับ เก็บสีสันใหม่เพื่อความสวยงามนะครับ สวยเลยครับผม ที่ท่านใดหาใช้งานอยู่ไม่มีผิดหวังครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะลองขับให้ท่านผู้ชมได้ดูสักแป๊บหนึ่งฝนตกนะครับวันนี้ ประมาณนี้ครับ พร้อมใช้งานนะครับผม พิกัดอำเภอดงหลวงนะครับ จังหวัดมุกดาหาร ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ